ากพวกเรากำลังสบาย จงตบมือพลัน เฮ้ย ช่วยอย่างนี้ดิ หากพวกเรากำลังสบาย จงตบมือพลัน เอ้ย หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเล่า จงตบมือพลัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามผมและ Xhomecar วันนี้ผมให้น้องสาวผมต้องบอกเลยว่าเป็นดีเจเบอร์ต้นๆเมืองไทยที่เป็นผู้หญิง แล้วบอกว่าหนูอยู่ที่เชียงใหม่ถูกต้องป่ะ
ใช่ค่ะ
เล่นเล่นอยู่ร้านไหนบ้างนะ
ถ้าหลักๆน่าทุกคนจะรู้จักก็ต้อง Warm Up ค่ะ
เห็นไหมดูท่าก็โยกเลยเห็นไหมท่าหลักๆก็ต้อง Warm Up ค่ะเนี่ยฮะ
เอออันนั้นแรปเปอร์เลย
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอันนี้ผมล้อเล่นแต่ว่าน้องเขาเป็นต้องบอกว่าเป็นดีเจอยู่ที่นั่นบ่อยไหม
<laughs> อยู่มานานแล้วค่ะ
บ่อย ไม่หมายถึงเล่นทุกวันไหม
เล่นทุกวันค่ะอยู่แถวนิมมานช้างม้อยค่ะ อยู่ทุกที่เลย ติดตามได้ในช่องก็ได้ค่ะ ชื่อยาดาค่ะ
อ๋อในช่องยาดาเหรอ
ใช่ ยาดาดียาดาดาค่ะ
น้องวันนี้น้องมาถ่ายคอนเทนต์ให้ฟัง วันนี้ขอเปิดเป็นภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหมว่า วันนี้เนี่ยเอาเปิดเป็นภาษาอังกฤษก่อนดีกว่าแล้วก็บอก เปิดก่อนดีกว่าเปิดก่อนเปิดก่อนเดี๋ยวค่อยบอกโปรโมชั่น
ได้ค่ะ Okay. Hi everyone, welcome to Xhomecar, and today I'm here to help my brother to show how premium car we have. And for sure, here is really good car. Don't worry about something fake.
Xhomecar มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะ ที่ว่าทีเด็ดทีเด็ดเลยอ่ะ
Xhomecar have like 0%. But I just know for foreigner, that's why. The for foreigner, okay.
นี่ พยายามหันหน้าไปแล้วแบบเฮ้ยเข้าใจเข้าใจแต่จริงๆแล้วไม่เข้าใจ
<laughs> But I just know for foreigner, you if you marry with Thai person, if you have wife is Thai, you wife Thai, you just have the money send every month, and you just have marry paper, then you that's it. You can have your car from here.
อ๋อ อันนี้ผมแปลให้ฟังครับ น้องเขาบอกว่าน้องเขากินข้าวมาแล้ว พอกินข้าวมาแล้วเสร็จเนี่ย ตอนก่อนมาเขาแวะไปที่เซเว่น แล้วเขาก็ซื้อป๊อปคอร์น แล้วพอป๊อปคอร์นเสร็จก็มาที่ Xhomecar แล้วเขามารับดอกเบี้ย 0%ที่ Xhomecar ครับ นี่ต้องบอกแบบนี้นะ 0%ตลอดอายุสัญญาไม่มีจกตาแล้วมีอยู่จริงนะครับ เอาเหรอ เอาคนละเรื่องนะ คนละเรื่องกันนะ เอาคนละเรื่องคนละเรื่องกัน โอเค เอาใหม่ เอาใหม่เอาคนละเรื่องกัน เอาเราก็พูดคนละทางนี่เราต้องโชว์
ใช่ yeah
พอต่อมา นี่เมียผมไม่รู้เรื่องเลย
right.
โอ้โหมาพูดอะไรคนเขาเล่นตลกเอ้ยบ้าบอคอแตกเฮ้ยนี่สั่งข้าวมันไก่ไม่กินโอเคอ่ะต่อมาโปรโมชั่นของ Xhomecar อยากจะให้อธิบายเรื่องการซ่อมฟรี วันนี้เขาได้พูดเรื่องการซ่อมฟรีป่ะ Warranty 3 ปีที่ศูนย์ซ่อมฟรีที่ศูนย์บริการรถเบนซ์ซ่อมที่ศูนย์เบนซ์รถ BM ซ่อมที่ศูนย์ BM พูดเป็นภาษาอังกฤษได้หน่อยได้ไหม บอก
Okay, if you buy get car from here, if you have warranty for 3 years, even you buy from Bangkok, you can have the like Benz in Chiang Mai, everything you can go for that. Don't have to worry, have to be in Bangkok. No, just everywhere for free 3 year guarantee.
อ๋อ นี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ น้องเขาบอกเลยว่ามาที่ Xhomecar คุณได้ฟรี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์3ปีเต็มเนี่ยอย่างเช่นคันนี้ผมซื้อรถเบนซ์เข้ามาคันหนึ่งราคาไม่เกินล้าน แต่คุณได้ฟรี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์เนี่ย3ปีที่ศูนย์เบนซ์ทั่วประเทศไทย
Yes.
ปกติแล้วเนี่ยหนูรู้ไหมปีละเท่าไหร่ถ้าเราซื้อเนี่ยปีนึงเกือบแสน เท่ากับคุณได้ไปมูลค่าเกือบ300,000 บาทเนี่ยเ ท่า
On top.
ถูกต้องเท่ากับคุณซื้อรถคันนี้ประมาณ600,000
Yeah.
บาท แต่ถามว่าผมซื้อถึงไหม300,000เนี่ยผมกำไรขนาดไม่ใช่ ผมไม่ได้ซื้อถึงขนาด คือผมไม่ได้กำไรขนาดนั้น แต่พอดีผมซื้อจำนวนเยอะมันเลยได้ถูก และ3ปีเนี่ยต้องบอกในประเทศเนี่ยซ่อมฟรีที่ศูนย์3ปีเต็มเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา เอาใหม่ แนะนำ Xhomecar เป็นภาษาเหนือสิเพราะเราอยู่เชียงใหม่เอาใหม่เอาใหม่พูดเหนือเป็นไหม
อุปทอค่ะ
อุปทอกเอามา
โอเคค่ะ สวัสดีเจ้า ยาดามาจากเจียงใหม่นะคะ วันนี้ยาดามาดูรถที่ Xhomecar ค่ะ แล้วใครที่อยากได้รถนะคะพรีเมียมค่ะที่นี่คือที่หนึ่งของประเทศไทย แล้วถ้ามาจากสุวรรณภูมิเรามีรถไปรับส่งถึงสุวรรณภูมิเลย แต่ถ้าใครมาบ่ได้นะคะเราก็สามารถส่งข้อมูลไปทางออนไลน์ฮื้อได้ค่ะ แล้วก็บ่ต้องกังวลเรามีรถส่งถึงบ้านตัวเอง
เชิญชวนคนภาคเหนือว่าที่ Xhomecar เนี่ย
<laughs>
อะไรนะ ไม่เป็นไรพูดได้ เชิญชวนคนภาคเหนือว่าดอกเบี้ยของ Xhomecar เนี่ย0%หรือเลือกเอาตลอดสัญญา
ตลอดสัญญา
หรือเลือกรับฟรี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์3ปีเนี่ย
โอเค
พูดเชิญชวนคนเหนือให้มาซื้อรถของ Xhomecar หน่อย
ก็ถ้าใครอยากได้รถที่ Xhomecar นะคะ สิ่งที่เฮามีฮื้อคือ 0%ตลอดอายุสัญญา หรือว่าจะเอา 3 ปีการันตี เพื่อซ่อมฟรีที่ศูนย์ <laughs> ซ่อมฟรีที่ศูนย์3 ปีการันตีค่ะ
ขอบคุณน้องยาดามากๆฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตาม
ขอบคุณค่ะสวัสดีเจ้า
Xhomecar อยู่นะครับ ที่อยู่ทางภาคเหนือ คุณไปที่วอร์มอัพคุณไปดูน้องเล่นดีเจไม่ใช่ JD นะดีเจนะครับ
<laughs>
อยู่ที่วอร์มอัพแล้วก็มีอยู่หลายร้านเลยมีร้านไหนบ้างนะ
วันนี้ไปไหน
วันนี้ไปไหนวันนี้ไปไหนวันนี้โดน
อ๋อวันนี้อยู่เจริญกรุง 28ค่ะ
วันนี้เจริญกรุง 28 โดนเจริญกรุง 28 ซื้อตัวแล้วนะครับ
อ่า
เป็นยังไงฮะใครที่เป็นเจ้าของอยู่ที่นั่นระวังนะฮะต้องน้องเขาต้องบอกเลยว่าค่าตัวแพงนะครับ เพราะว่าเปิดเพลงดีคุณไปฟังได้เลยที่วอร์มอัพไปฟังวันนี้ที่เจริญกรุง
ฟังใน YouTube ก็ได้ค่ะ
28 ฟังใน YouTube ก็ได้ครับนะโอเค ขอบคุณน้องยาดามากๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณพี่เอค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะวันนี้ครับ ต้องบอกก่อนเข้าใหม่ราคาไม่ถึงล้าน แม่เจ้า แม่คุณขนุนหนัง แม่ขมองอิ่มของนม แม่ยอยาหยี โอ้โห เบนซ์ดีๆแบบนี้ปีใหม่ๆแบบนี้ปีอะไรนะลืม ไม่น้อยเลยคันนี้ ปีเท่าไหร่19อ่ะ ปีเท่าไหร่นะ แบงค์คันนี้ปีอะไรเพียกลืม คันนี้ปีอะไรนะ คันนี้ปี19ป่ะ ปีอะไรนะ ปี19ครับ ไม่เท่าไหร่ 70,000 โลป่ะ ผมยังไม่ได้ดูเลย พอดีรถซื้อเข้ามาคุณคิดเอาเข้ามาสภาพสดๆนะครับเพิ่งเข้ามาเลยเราก็เลยไลฟ์โชว์ตั้งแต่วันแรกต้องบอกแบบนี้ครับทำไม Xhomecar ถึงไลฟ์โชว์ตั้งแต่วันแรกก็บอกเลยก็อยากให้เห็นสภาพสดๆว่านี่คือรถของ Xhomecar ที่เวลาเข้ามาวันแรกเนี่ยกล้าโชว์ตั้งแต่วันแรกทำไมถึงกล้าโชว์ก็อยากให้รู้คุณภาพยังไงว่ามันดีไหมมันดียังไง นะครับนี่ฮะ แม่ ต้องบอกเลยนะเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เขาทำให้ผมมีพลังการไลฟ์เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย นี่วันนี้เพิ่งเข้ามานี่กำลังจะถ่ายรูป รถเข้าใหม่ก็เลยเนี่ยครับก็เลย อะไรอ่ะก็เลยมาจอดตรงนี้นะครับแล้วด้านในที่กำลังติดวับๆอยู่เนี่ยลูกค้ากำลังมาซื้อนะฮะต้องบอกว่าท่านเป็น ผู้ใหญ่ระดับประเทศไทยนะฮะ กำลังจะออกแล้วนะครับก็ถ่ายวิดีโอไม่ได้นะครับก็ท่านก็อยู่ด้านในครับมาซื้อเป็นคันที่2แล้วเมื่อกี้ขอถ่ายคอนเทนต์ท่าน ท่านพูดว่าไงบ้างท่านมาซื้อรถไปปีนึงแล้ว E 350 E ซื้อเราไป ซื้อที่นี่ไว้ใจไม่ไว้ใจที่ไหนหรอกท่านบอกเนี้ยซื้อที่นี่ไว้ใจรถดีบอกท่านครับขอถ่ายคอนเทนต์ได้ไหมครับท่านบอกว่ามันจะ ไม่สะดวกนะคืออย่างนี้ครับเวลาผมจะถ่ายคอนเทนต์ผมบอกก่อน ผมจะถ่ายคอนเทนต์เนี่ยผมต้องขออนุญาตก่อนนะครับผมไม่มีถ่ายมั่วซั่วนะ ผมไม่ใช่คนมั่วอ่ะเอาเป็นว่า GLA มันเป็นรถดีผมก็เลยเอามาไลฟ์ โอ้โหแล้วมันหายากมากกับรถแบบเนี้ยที่ผู้หญิงชอบหากันผู้ชายชอบใช้ผู้หญิงชอบหานะครับว่า มันเป็นรถที่ราคาไม่ถึงล้านเพราะว่าเราขายไม่แพงด้วยแล้ว 70,000 กิโลปี 2019 ใหม่ๆ AMG ตัวเต็มตัวท็อปคุณดูสภาพเลยเพิ่งเข้ามา เนี่ยคุณดูเลยฮะ ไม่มีร่ำไม่มีรอยมีบ่เนี่ย เอ้าโถไม่ใช่ฝุ่นนึก ว่ารอย ไม่มีร่ำไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีรอยอะไรเลย นี่ นะครับก็ คุณดูเดี๋ยวมาดูที่ยางครับนี่คือสภาพเข้ามาใหม่สดๆเลยนะฮะ นะเดี๋ยวแบบยางปีอะไรเนี่ย คุณโอ๊ตบอกทะเบียนสวยให้ด้วยเอา คันนี้ได้ทะเบียนมาด้วยให้เลย ยางปีสัปดาห์ยางปี 2021 นะฮะ ยางปีไม่ได้ใหม่มากนะครับ คุณโอ๊ตบอกทะเบียนสวยผมให้เลยจบไป นะครับเพราะว่าคันนี้ผม ได้มาพร้อมทะเบียนคันไหนได้มาพร้อมทะเบียนผมให้ลูกค้าผมไม่เคยสลับของไม่เคยดอยของผมเป็นคนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแล้วผมทำอย่างนี้มา เกือบเปิด Xhomecar มา20 กว่าปีแล้วครับผมก็ทำแบบนี้ผมไม่เคยดอยของไม่เคยสลับของรถเลย ผมไม่ชอบนะครับเพราะเรายังไม่ชอบเลยนะครับแล้วคนอื่นจะชอบเหรอลูกค้าจะชอบเหรอ ไม่มีรอยเว้ย โอ้โหนี่คุณดูภายในโหกิ๊บเลยอะเฮ้ยเพิ่งเปิดมาดู Alcantara กึ่งหนังนะครับนี่ นะเดินได้ด้วยด้ายแดงนะครับคุณดู เนี่ยความสวยของรถ เนี่ยภายในเป็นไงนี่ภายในที่เพิ่งเข้ามาในวันแรกนะที่คุณเห็นเนี่ย ยังสดขนาดเนี้ยแล้วเราเติมคุณภาพเข้าไปด้วยการสปาภายในและเคลือบแก้วมูลค่า 40,000 ที่แถมฟรีเนี่ย ฟรีให้กับลูกค้าเนี่ยนะครับ โอ้โหเด้งกว่านี้อีกนี่คุณดูซีลเดิมๆ จากโรงงานไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีได้ป้อม นะฮะคุณดูอ่ะมีใครอยู่ตรงนี้บ้างไหมเนี่ย เรียกปอมอยู่ไหม เอาขยับรถดีกว่าเพราะเดี๋ยวเผื่อลูกค้าออกด้วยอะไรเราไลฟ์อยู่ด้วย แล้วน้ำท่วมเลยจมน้ำอยู่ เนี่ยหุ้ยใหม่ว่ะข้างนอกใหม่ดูข้างในครับ เบาะหน้าเนี่ยผมบอกเลยนั่งไม่เกิน 20,000 กิโลอะเบาะหลังเนี่ยไม่มีคนนั่งเลยหลักพันกิโลใหม่จัดอะ นี่คือรถที่เพิ่งมาจากบ้านลูกค้าเลยนะฮะเนี่ย Xhomecar กล้าโชว์ตั้งแต่วันแรกเนี่ยนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดๆนะฮะ คุณดูสีรอบๆนี่คือ AMG พี่ออสขับรถไปข้างหน้าหน่อยดีกว่า ตัวเต็มตัวท็อป นะฮะคุณดูเลย เนี่ย ไม่มีล้ำไม่มีรอยเลยเนี่ยหลังคาแก้ว panoramic glass roof พี่ออสขับไปข้างหน้า น้ำมันท่วมเลย นะครับเดินไปลุยน้ำไปนะครับเดี๋ยวเนี่ยตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยพอแล้วเนี่ยให้ทุกคนได้เห็น movement ด้วยนะครับ โอ้โหไม่มีรอยเลยที่ผมบอกว่าผมเนี่ยคุณกับผมเนี่ยตรวจรถไปพร้อมกันเลยนะเหมือนการตรวจรถเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะผมไม่เห็นจริงๆคุณคิดซื้อมาก็ถือว่าตรวจรถถ้าไลฟ์ไปแล้วเจอชนก็เลิกจบ นะครับแต่ส่วนมากไม่มีเป็น 0% ที่คุณคิดซื้อรถมาแล้วจะบอกว่ามีชนไม่มี นะครับ วันนี้ก็ถือว่าทุกท่าน ตรวจรถไปกับผมไปพร้อมๆกันอย่างที่ผมบอกผมไม่จำเป็นต้องโกหกนะว่าเอ้ยผมดูแล้วแล้วผมมาไลฟ์แล้วมาพูดแบบ เคยดูไปแล้วอ่ะแล้วมาพูดว่ายังไม่เคยดูไม่มีนะผมไม่มีนะ ผมไม่เคยดูก็ไม่เคยดูผมถึงดูไปแล้วก็จำไม่ได้ด้วยเวลาผมเห็นแบบไหนผมก็พูดแบบนั้น ผมเป็นคนตรงไปตรงมา ไม่มานั่งลำไม่มานั่งอะไรเพราะว่าอะไรป่ะวันนี้ผมขายผมจำเป็นทำไมผมจำเป็นอะไรต้องโกหก ถูกต้องป่ะผมขายโดยไม่ดูรถ 90% แล้วพี่เอ๋ย นะครับคันละเกือบ10 ล้านเนี่ยผมว่าขายไม่ดูรถแล้วอะแล้วผมจำเป็นแล้วมาโกหกนะครับผมบอกต่อให้คันนี้กำไร5 ล้านยังไม่โกหกเลย นี่คุณดูเอาฝาท้ายไฟฟ้าอ๋อนี่มันออปชั่นเต็มนี่นะตัวท็อป อ่ะมาดูครับ มาดูซีลมั่ง ไอ้นี่มันขึ้นบนดูซีล นี่ซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดๆนะคุณดูเนี่ยคุณดูมาถึงนี่เลยอ่ะตรงนี้ช้าคุณดูลักษณะซีล นะครับอ่ะโอเคพอสติกเกอร์ใส่ครับ นี่สติกเกอร์ใสมีสองฝั่งนะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับซีลมีรอบนะครับถ้าไม่มีซีลแสดงว่าเปลี่ยนฝากระโปรงมานะครับแล้วสติกเกอร์ใสต้องมีแบบนี้แต่ถ้าซีลคุณดูมีรอบแล้วคุณก็ต้องสังเกตด้วยว่าซีลน่ะมันมีการทำซีลหรือเปล่ามีการแบบกระแทกมาแล้วทำซีลหรือเปล่าอันนั้นเนี่ยดูยากนะครับ แต่เนี่ยซีลที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีคือคุณต้องดูลักษณะซีลด้วย ก็ เอาไปง่ายๆคุณซื้อรถที่ Xhomecar แล้วกัน นะครับคุณได้ของดีแน่นอนเพราะ Xhomecar การันตีสองฝั่งครับฝั่งซ้ายมือช้าๆชัดๆเรามีการการันตีในสัญญานะครับข้อที่1ถ้าคุณซื้อเราไปไมล์ไม่แท้ข้อที่2ถ้าเคยเกิดอุบัติเหตุหนักข้อที่3ถ้าเคยจมน้ำข้อที่4ถ้าทะเบียนไม่ถูกต้องคุณเอามาคืนผมผมคืนเงินคุณเต็มราคาแถมกันได้100,000ค่าเสียเวลานะครับ ยังไม่พอแค่นั้น อีกฝั่งหนึ่งครับผมยอมจ่ายเงิน ค่าตรวจรถเนี่ย274จุดเนี่ยรถทุกคันของผมผ่านการตรวจรถ274จุดครับ ถามว่าเอาตรวจทำไมตรวจเพื่อให้ลูกค้าได้รู้คุณภาพไงว่าของคุณภาพ Xhomecar เป็นไงสูงสุดทุกคันครับ5ดาว นะครับให้บริษัทกลางระดับประเทศหรือระดับโลกมาตรวจนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Inspection หรือ Apple เข้ามาตรวจเรานะครับนี่ครับนี่คืออีกฝั่งหนึ่งโอเครู้เรื่องเข้าใจตรงกันจบ โอ้ยเฮ้ยคันนี้แม่งใหม่กิฟเลยว่ะ ถึงว่าทำไมโทรเฮียคันนี้ไม่ซื้อไม่ได้เนี่ยดูน้ำลูกค้าอยู่เลย ใหม่จัดขนาดไหนอะคุณดูสภาพสดไหม ฮะคุณดูสภาพสดไหม โอ้โห ถ้าเปรียบเหมือนปลานี่ต้องบอกก่อนเลยนะ เหมือนแบบผมกระโดดขึ้นเรือวับงี้เลยนะกระโดดขึ้นเรือแจวเรือไปทะเลป๊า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 เวียงเบ็ด วับ ปึ๊กงี้เลยปึ๊กปึ๊กนี่ติดเลยติดปลานี่ติดปุ๊บกอเข้ามา เยอะเยอะนิดนิดปุ๊บกระชากมาถ้าคันนี้เปรียบจะเหมือนปลาก็กระชากมาเสร็จปุ๊บปลาก็ดิ้นปั๊บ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 กระเด้งอยู่บนเรือเลยสดแบบนั้นนะ อันเนี้ยต้องบอกแบบนี้ มาดูคันนี้มา แป๊บนึงมาดูเบาะตัวที่นั่งมากที่สุดแล้วของคันก่อน ว่าเป็นยังไงโอ้โหเฮ้ยใหม่จัดเลยว่ะคุณดูเลย เนี่ย คุณต้องดูปีกเบาะ เนี่ยไม่มีรอยยับรอยย่นใดๆเลยเนี่ยเดินด้ายแดงโหหล่อ อาคาเทล่ากึ่งหนังแต่ดูคือผมไม่ต้องดูที่สภาพมากกว่า ไม่ต้องบอกกับคุณนะลักษณะเบาะเป็นยังไงเอาดูที่สภาพมากกว่านี่สภาพใหม่แบบนี้ หายากมากนะ ผมบอกก่อนนะนี่ใหม่กิ๊บเลยนะ โหใหม่มากอะ รถของ Xhomecar เนี่ยเราไม่นิยมและเราไม่ทำก็คือว่า เราไม่ซื้อรถโทรมๆเน่าๆมาทำสีใหม่ทั้งคันมาเปลี่ยนหนังใหม่ทั้งคันนะไม่เอาไม่ทำเราซื้อรถสวยๆมาขายเงี้ยเราชอบแบบเนี้ย นี่เป็นแนวทางของผมคนอื่นอยากทำไงไม่รู้นี่แนวทางผม ผมไม่ใช่แนวทางปั้นรถ ผมเล่นแต่รถเกรด A บวก นี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆครับคุณดู ยังไงจบ รู้เรื่องดูเลขไมล์ก่อนดูเลขไมล์แป๊บนึง เลขไมล์ โอ้โหเข้าไป 78,435 กิโลโอ้แม่เจ้า แม่คุณขนุนหนังแม่ขมองอิ่มของนม แม่ยอดยาหยี ไม้มันจะน้อยขนาดนี้ยังไง พี่ๆคิดดู 70,000 กิโลนะนี่รถปี 19 วิ่งปีละ10,000 กิโล โอ้จะไปหาจากไหนถ้าไม่ใช่ Xhomecar ปะโถเอ้ยเอาเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย อันนี้อ๋ออยู่นี่ เฮ้ย ไอตัวเนี้ยที่เปิดอ่ะ มันอยู่ตะแคงมันอยู่ตรงกลางด้านใต้นะที่เปิดฝากระโปรงแล้วมันตะแคงด้วย อันนี้น่าทำคอนเทนต์นะ GLA ที่เปิดอยู่ไหนเพราะปกติคนจะล้วงด้านข้างๆน่าทำคอนเทนต์นะ ผมว่าคนก็ไม่ค่อยรู้หรอกเนี่ยคุณดูโหนี่ไหม รถของ Xhomecar คือซื้อมาสภาพเนี้ย เนี่ยคุณดูห้องเครื่องไง ดูเจ้าของเก่ามาดูแลดีมากอ่ะเนี่ย ผลน็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆคุณดูนะฮะ นี่คุณดูเลย เนี่ยดูยันยัดไปข้างในเลยเอ้าเห็นไหมฮะ นี่หัวน็อตฝากระโปรง นี่ครับ บานพับนี้ นะฮะ แล้วดูซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆคุณดูแป๊บนึงค่อยๆดูค่อยๆไป อ่ะดูลักษณะซีลก่อนช้าๆเลย โอเคอ่ะมาทางนี้ ดูนี่ครับ นี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดถอยก่อนนิดนึงนะครับ ถ้า ไม่มีซีลแสดงว่าเปลี่ยนฝากระโปรงหน้ามานะครับแล้วคุณจำได้ไหมผมให้ดูหัวน็อตฝั่งนู้นฝั่งนี้เป็นยังไงฝั่งนี้ต้องเป็นแบบนั้นเวลาดูรถเนี่ยนะครับมาดูฝั่งนี้บ้าง ดูน็อตแก้มครับ หัวน็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆนะครับนี่ครับ นี่ แล้วก็นี่หัวน็อตฝากระโปรงโอ้เป็นไง จัดจ้านไหม 948,000 บาทจบ ไม่แพง ขายแค่นี้เอาแค่นี้พอปกติในตลาดขายกันล้านกว่า ขายกันล้านหลักหมื่น หรือล้านหนึ่งกว่าผมเอาแค่นี้ 948,000 แถมฟรี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์3 ปีซ่อมฟรีที่ศูนย์เบนซ์เนี่ยมูลค่าปีหนึ่งเกือบแสนแล้วผมแถมเกือบ300,000แล้วให้กับลูกค้าเท่ากับคุณซื้อคันนี้แค่600,000 กว่าบาทจบ เนี่ยขายแค่นี้พอ เอาขายง่ายๆขายเร็วๆขายแบบดูแล ขายแบบดูแลขายแบบมีการันตีอ่ะ แล้วมีการันตีตั้งแต่ตัวรถเลยด้วยว่ารถคันนี้รถสวย รถไม่แท้ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะการันตีแบบนี้เลยแล้วก็การันตีการซ่อมรถอีกนะ นี่ต้องบอกก่อนโอ้ยเมื่อวานนี้ต้องขอบคุณพี่โป่งด้วย เมื่อวานไปส่งรถมิติใหม่เชื่อไหม ไปส่งรถแบบไหนรู้ไหม ไปส่งที่โรงพยาบาลพี่โป่งเพิ่งออกจากโรงพยาบาลก็ไปส่งเลยส่งมอบความสุขพอถอดน้ำเกลือเสร็จปุ๊บกระโดดขึ้นรถขับรถ Xhomecar เจ้าซีรีส์5ต่อเลย พี่โป่งเอาฟรี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ไป3 ปีเต็มเหมือนที่ผมให้โปรโมชั่นกันเนี้ยเอาไปเลยเพราะไอ้ฟรี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์3 ปีเต็มเนี่ย1 เดือนมีแค่เพียง50เท่านั้นทั้งหมดแล้วหมดเลยนะผมบอกก่อน นะครับ พี่โป่งนะครับเป็นชาวจังหวัดชลบุรีนะครับอยู่ที่พัทยาผมไปส่งที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะครับพี่ก็ทำร้าน20 บาทใหญ่โตนะครับมีหับกลางมีอะไรโอ้โหรุ่นใหญ่อะผมบอกเลย นะแล้วก็เมื่อวานไปส่งวันนี้ก็เนี่ยส่งคันนี้เด้อพรุ่งนี้ก็ส่ง พรุ่งนี้ส่งอะไรมาเจตตี้ส่งโอ้โหส่งทุกวันเลยส่งไม่ทันทำรถไม่ทันนะครับต้องบอกแบบนี้แต่ไม่เป็นไรเราก็จะเน้นคุณภาพออกคันนี้ส่งคันนี้ นี่ส่งเอาผาด ลูกค้ารถคันนี้ติดติ๊กเกอร์มากำลังลอกติ๊กเกอร์อยู่นะครับด้านใน นี่ด้านในพี่เขาอยู่ด้านใน ที่กำลังจะออกเจ้า GLC นะครับมา พี่ออสอยู่ไหน พี่ออสอยู่ไหน พี่ออสพี่ออส พี่ออสขับคันนี้เข้าก่อนเดี๋ยวขับรถมาทีละคันหน่อยคันไหนไม่ขายขับรถมาทีละคัน มาวันนี้เดี๋ยวไลฟ์ยาวๆหน่อยดูซิเป็นไงเดี๋ยวให้ดูเลยขับมาวนดูแต่ละคันเดี๋ยวพูดไป ตอนแรกว่าจะ เอาไลฟ์คันเดียวเดี๋ยวดูเดี๋ยวไลฟ์เข้ามา มาถอยเข้าถอยออกเนี่ยมา เอาคันไหนบ้าง เอาคันแรกเอา3คันแรกก่อนมา ให้ดูก่อนเลย นะครับเดี๋ยวค่อยๆไปพร้อมๆกัน นะพี่ๆทุกท่านเดี๋ยวดูครอบนี่ รถครอบครัวของเอ็กซ์ Xhomecar นี่บอกเลย ตึงมือ ไม่ได้มีแค่นี้นะ มีเพียบ นะมีเพียบ นะครับนี่คือชุดนี้เข้ามา14คันขายไปแล้ว7นะครับเหลืออีก7เนี่ยมีเป็นแถบเลยเดี๋ยวเอามาให้ดูแต่ละคันเนี่ยเอามาเนี่ยค่อยๆเอาออกมา เอาเหรอ เอาแบตหมดเหรอ เครื่องนี้จะลงเหรอ อ๋อเหรอแบตหมดเหรอ โอเคนะอย่าเพิ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนี่เหลือกี่นาที น่าจะได้กี่นาที ประมาณ5นาทีโอเค ได้ เดี๋ยวมาให้ดูแต่ละคันแต่ละคัน Xhomecar นี่รถเข้ามาใหม่หมดนะยังไม่ได้ล้างไม่อะไรเลยนะ Xhomecar นะต้องบอกแบบนี้ ฝ้ายมีเซลล์อยู่กี่คนตอนนี้ มีเซลล์อยู่กี่คน ตอนนี้อยู่ไหม เรียกคนใหม่มาบอกคอยบอกราคาเพียงหน่อย บอยบอกราคารถหน่อยจำไม่ได้นะครับจำไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้มาขับดู movement รถแต่ละคันออกมา ออกมาเลยแต่ละคัน ลูกค้าก็กำลังจะออกรถนะครับเดี๋ยวเราก็ไปส่งลูกค้าพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ ก็จะออกรถจาก Xhomecar นะผมเราไปถ่ายรูปได้ป่ะเนี่ย ถ่ายรูป พี่เขา ไม่ให้ถ่ายใช่ป่ะโอเค เราถ่าย เราถ่ายส่งมอบได้ไหม แต่เขาไม่อยากให้ติดนะ เอ้ยแล้วเราถ่ายส่งมอบอ่ะ ได้ไหม เดี๋ยวถาม โอเค อ๋อเดี๋ยวลงแล้วปิดหน้าเอา นั้นเดี๋ยวเพียกวิ่งเข้าไปแป๊บเดียวแบงค์พี่เขาถ่ายแล้วถ่ายรูปได้นั้นกล้องอยู่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวผมขอเข้าไปถ่ายรูปกับพี่เขาก่อนไม่เกิน1 นาทีเดี๋ยวเพียกจะ ดูราคารถไว้ทุกคันเดี๋ยวเพียกจะบอกราคารถแต่ละคันแต่ละคันเดี๋ยวให้ขับมา ให้ขับออกมา โอเคพร้อมยังแล้วใครเป็นคนถ่ายอ่ะ โอเค งั้นผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมขอเวลาแป๊บหนึ่งให้ถือดูทางนี้ไปก่อนนะฮะดูทางนี้ไปก่อนนะวิ่งเข้าไปเลยนะทีมเดี๋ยวไม่มีคนอยู่หน้าจอโอเคแบงค์เซ็ตหน้าจอเลยเดี๋ยวเพียกวิ่งเข้าไปชาร์จเลย ให้พี่กลางดูไหนพี่กลางอยู่ไหนโอเค เฮ้ยมันต้องเข้าไปข้างนี้อีกนี่ครับพี่โทษทีครับพี่ทางนี้ อย่างนี้ดิพี่ครับขออนุญาตนะพี่ ชูนิ้วนิดนึงพี่ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคันที่สองนะพี่นะ ขอบคุณนะครับ อะไรนะอะไรนะ นี่ครับลูกค้าของเราซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำครับเดี๋ยวเราเดินไปส่งพร้อมกันนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปส่งพี่พร้อมกันเลยเดี๋ยวพี่เขาขึ้นรถเดี๋ยวเราเดินออกไปส่งพร้อมกันนะครับ พี่ออสอยู่ไหน พี่ออส เดี๋ยวเราคอยบอกราคาหาคนขับรถ2 คนมีใครคนหนึ่งมั้ง เดี๋ยวให้ใครให้แบงค์ เดี๋ยวส่งรถแบงค์เดี๋ยวเราเอารถออกแต่ละคันแต่ละคันออกมาให้ดู นะครับพี่ออสเอารถออกมาแต่ละคันนะ เอาออกมาแต่ละคันแล้วก็ พอคันนี้เสร็จให้คนต่อไปขับเอาออกมาแล้ว พี่ออสก็เอากลับไปที่เดิมวนกันอย่างเงี้ย เอากลับไปที่เดิม โอเค ไอ้ปอมไปไหนอะ เจ้าปอมอะ เฮ้ยทำงานหน่อยปอม มานี่ เดี๋ยวเราไปส่ง ให้ปอมเป็นคนขับดีกว่า พี่ออสให้พี่ออสกับปอมเป็นคนขับบอกปอมด้วย เดี๋ยวเราไปส่งเราพร้อมกันนะครับ เฮ้ยเราต้องมีอีกเครื่องป่ะ อะไรนะ โอเค ไป เดี๋ยวไปส่งพี่กลางกันก่อนนะครับ ผู้ใหญ่ระดับประเทศไทยวันนี้มาเชียร์ Xhomecar มาออกรถแล้วนะครับต้องบอกแบบนี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้โหรถเยอะมาก รถเยอะมากเลยนะครับ รถเยอะมากครับ เพียบ ตอนนี้เขาก็กำลังทำฟุตบาทอยู่ด้วยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะพี่ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะพี่นะ รถมันเยอะรถมันเยอะ โอ้โห พี่เขาเป็นอย่างนี้ พี่เขาเป็นนี่ <laughs> เดี๋ยวเรามาส่งรถไปพร้อมๆกันนะฮะกับลูกค้าของเอ็ก Xhomecar นะครับ พี่กลางขอบคุณครับ นะครับเราไม่บอกว่าทำอาชีพอะไรครับแต่พี่เขาเป็น ไปอ่ะเดี๋ยวขับรถตั้งแต่คันนี้เลย คันนี้เลย คันนี้คันนี้ แล้วก็พอคันนี้ไปเสร็จใช่ไหม แล้วก็อีกคันนึงก็ขับไปจ่อไว้พอไปจ่อไว้เสร็จปุ๊บพอพูดคันนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็เอาเข้าไปแล้วก็ถอยกลับมาจอดกลับเหมือนเดิม เฮ้ยนี่จอดตรงนี้พอ จอดตรงนี้พอ เอาแค่1 2 3 1 2 3อ๋อ เอา1 2 3สีดำ แล้วก็เวลไฟเอาคันที่ยังไม่จอง เอาคันที่ยังไม่จองเวลไฟ แล้วก็2คันข้างหน้าไป เอาแค่นี้พอ เอาชุดนี้พอเพราะเดี๋ยวน่าจะ มืดก่อน นี่คนดูถึงล้านนึง
110
โอ้โหมาเดี๋ยวรอเลยครับเดี๋ยวมาแต่ละคันเลยเดี๋ยวจัดให้ไฟกระพริบ นะครับมาเลย ไม่ต้องเช็ดรถไม่ต้องเช็ด ไม่ต้องเลยปิดลงนี่เหรอเอานั้นเดี๋ยวผมขอลงบ้านนี้ก่อนนะบ้านฟ้าก่อนนะครับบ้านตอกแตกอยู่ด้วยกันนะครับ หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน เฮ้ยหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพัน อ้าวสวัสดีครับไปต่อบ้านนี้